สวัสดีสู่ผู้สุคนครับอยู่กับผมขุนหาญ สตาร์ อี พีนี้เป็นก๋วยจั๊บทรงเครื่องครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับมาสดร้อนๆนำกันดีกว่าครับพี่น้องครับกับชิมน้ำมันครับ จัดไปครับ จัดไปครับ ใส่ครับ เต็มเต็มคำเลยครับ สุดทั้งพี่น้องเอ้ย จัดไปครับมีไงครับ เสียงนกเอียงน้อห้องพี่น้อง โอ้ โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ย ตับชิ้นใหญ่ๆพี่น้องหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับ จัดไปคำโตๆครับพี่น้อง จะคำครับ พี่น้องเอ้ยโคตรแซ่บครับพี่น้องครับก๋วยจั๊บทรงเครื่องครับพี่น้องครับโอ้ยเครื่องแน่นๆแฮงครับพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศลมเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้องสดร้อนๆครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจขุนหาญสตาร์แหน่เด้อครับพี่น้อง อี พี หน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ